โอ้โห ยังไงครับ มาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอาร์มครับ เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจครับว่าเท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยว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 โอ้
ไปครับไปครับไปเรื่อยๆครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับชุมนุมโยธานะครับ แล้วก็มาดูการทดสอบสะพานไม้ไอศกรีมนะครับ ว่าจะรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมถึงมาภาคภูมิใจกับผลงานรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะไปพูดคุยกับประธานชุมนุมน้องอาร์มครับ สวัสดีครับน้องอาร์ม
ครับสวัสดีครับผม
อาร์มเพิ่มเติมหน่อยนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมชื่ออาร์มนะครับผมนายกรณินมุ่งหมายนะครับเป็นประธานชุมนุมโยธานะครับปัจจุบันก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะครับผม
ครับ
ครับผม
อาร์มจะพูดถึงชุมนุมของเรานะครับ
ครับผม
ชุมนุม
โยธา
โยธานะครับ ผลงานที่ไปแข่งขันนะครับ ในเวทีต่างๆ ที่เห็นตรงนี้เพียงส่วนหนึ่งใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับเพียงส่วนหนึ่งครับจะเรียกได้ว่าอ่าเป็นเพียง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับเพราะว่าเอาตรงๆเลยอันนี้เอามาจากห้องกิจกรรมครับอันนี้เอามาแค่จำนวนหนึ่งครับผม
อืม ครับ ส่วนมากเป็นแข่งแข่งขันในเวทีการแข่งขันอะไรบ้างครับ
ส่วนมากนะครับที่จะเห็นเห็นเป็นประจักษ์นะครับก็จะเป็นสะพานไม้ไอติมสะพานอลูมิเนียมแล้วก็แข่งคอนกรีตมวลเบาครับผม
ครับ
ก็รางวัลที่อยู่นี่ก็จะเป็นสะพานไม้ไอติมอลูมิเนียมและคอนกรีตมวลเบาเป็นหลักนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าโครงแข่งอันนี้จะเป็นโครงแข่งขันครับลักษณะนะครับจะโค้งครับแล้วก็เขาจะเรียกว่า simple beam นะครับหรือว่าโครงโครงแข่งขันแบบโครงถักอย่างง่ายนะครับโดยลักษณะของมันเนี่ยจุดแต่ละจุดเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อืม
support ครับโดยจะมีทั้งหมดสาม support ครับ
อ่า
ส่วนทางซ้ายมือผมกับขวามือนะครับจะเป็นจุดรองรับเรียกว่า pin และ roller นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสะพานไม้ปกติเนี่ยเราจะใช้ไม้หน้าสามเป็นหลักครับตัวนี้ตัวนี้เป็นสะพานที่แบบเอามาโชว์เฉยๆครับไม่ได้แข่งแต่ส่วนมากเขาจะแข่งแข่งขันกันไม่มากครับแต่จะรับน้ำหนักได้มากครับ
อ่า อืม ครับ
ครับผม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ตัวนี้จะเป็นสะพานอลูมิเนียมนะครับ
อันนี้ก็มีแข่งขันเหมือนกัน
โดย ใช่ครับจะบอกว่าตัวนี้ครับเป็นสะพานที่ที่แข่งมาแล้วครับผม
โอ้อันนี้คือแข่งมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
สามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นเอาไปแข่งมาแล้วแต่โครงสร้างไม่หักพังครับตอนนั้นรับน้ำหนักได้สี่ร้อยห้าสิบกิโลแล้วเหล็กแผ่นเพจหมดครับ
ตอนนี้เราจะไปทดสอบอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างใช่ไหม
ครับผมตัวนี้
ไม่ไม่ใช่ที่ผ่านการแข่งขันมา
อ่าไม่ใช่ครับ
อันนี้เป็นสะพานแบบไหนครับอาม
ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Simple Beam ครับแต่เป็น
อ่า
โครงสร้างแบบเล็กครับผมใช่ครับตัวนี้พวกผมก็ทำขึ้นมาได้เมื่อวันสองวันนี้ครับเพื่อมาโชว์น้องๆนะครับผมครับผมสำหรับ
ครับ อาร์มถ้าพูดถ้าพูดถึงวิศวโยธานี่ก็เรื่องของเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม ใช่ครับก็เอาตรงๆก็โยธาของเรานะครับสิ่งที่โยธาทำก็ไม่ว่าจะเป็นตึกราบ้านช่ ถนน
อืม
อะไรทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่มองเห็นเป็นรูปธรรมครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูนะครับ ว่าเราจะสามารถรับน้ำหนักถ้าทายนี้ว่าประมาณเท่าไหร่ จะรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ที่เคยทำล่าสุดนะครับเคยทำล่าสุดก็ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะกดได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวชมไปพร้อมๆกัน
เขาเขาเขามีวิธีการ วัดน้ำหนักยังไงบ้างครับมีอุปกรณ์ส่วนไหนบ้าง
อ๋อโดยวิธีการวัดน้ำหนักเนี่ยเราจะใช้แผ่นเพจนะครับซึ่งแผ่นเพจแผ่นนี้นะครับทุกแผ่นจะมีน้ำหนักสิบกิโลนะครับเราจะวางไปเรื่อยๆโดยเราจะวาง
อืม ครับ
แผ่นแรกหรือสองแผ่นแรก เราจะวางแผ่นแรกประมาณสามสิบวิครับจากนั้นครับเราจะวางแผ่นเพจไปเรื่อยๆจนโครงสร้างมันจะวิบัติครับผม
อืม โอ้ก็จะวางใส่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ ครับผม
ทายหน่อยของเราว่าประมาณเท่าไหร่แล้วน้ำหนักได้
อ่า ประมาณสองร้อยครับ
อ่า
สองร้อยของเราเท่าไหร่
ประมาณสองร้อยเหมือนกันครับ
สองร้อย
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบแล้วอาร์มล่ะ
อ๋อ อ่าผมมองนะครับผมมองตอนนี้ผมว่ายังไงก็ต้องสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบขึ้นครับ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบขึ้นนะครับจะมาดูว่าใครทายถูกนะครับใกล้เคียงที่สุดนะครับเราจะเริ่ม เริ่ม ยึดเรียงครับยึดโครงสร้างสะพานเรียบร้อยนะ
ครับผม
ปลอดภัยนะ
อ่ะปลอดภัยแน่นอนครับรู้ไม่รู้เราไปดูกันครับผม
ปลอดภัยหมายถึงว่า แผ่นเหล็กนี้ไม่ไม่โดนพวกเรานะเวลายกเวลาอะไรไม่
ครับผม
อ่ามาถ้าพร้อมแล้วมา
อ่ะ
มาพิสูจน์พร้อมกันนะครับ
ครับผม
มีทีมงานเราเยอะไหมประมาณนี้นะ
อ่าใช่ครับผมทีมงานเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ๋ออันนี้ทีมที่นี้เคยไปไปแข่งขันไหมอ่ะ
ทีมนี้จะเป็นทีมแข่งเลยครับผม
โอ
ทีมที่แข่ง้มาเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม
ครับ เดี๋ยวจะเริ่มกดน้ำหนักกันนะครับต้องมีจับเวลาด้วยใช่ไหม อ๋อ สามสิบวินาที เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสะพานไม้
ใส่หมวกไหม ใส่หมวกไหม
ไอศครีมนะครับโดยวิศวกรรม
มาเดี๋ยวพี่จับ
โยธาชุมนุมโยธา นะครับ
ครับผม
เขาจะทำ
เอาหนึ่ง
กดน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่คือแผ่นแรก
สอง สามเอา
แผ่นแรกนี้สิบกิโลใช่ไหมอาม
ตอนนี้จับเวลาแล้วนะครับผมครับผม
เอาละครับ จับเวลาสามสิบวิผ่าน อาร์มเราสังเกตตรงไหนบ้างไหมโครงสร้างตรงนี้ต้องสังเกตอะไรไหม
คือโครงสร้างคือหลักๆเลยนะครับถ้าโครงสร้างที่มาตรฐานนะครับการรับน้ำหนักเมื่อจุดที่วิบัตินะครับส่วนมากมันจะวิบัติตรงนี้นะครับเพราะว่านะ
อ่าฮะ
อ่าอ่ะสามสิบแล้วครับผม อ่าวางเลยครับเพราะว่าอ่า คือโครงสร้างสะพานของเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าโครงสร้างที่สมสมดุลครับคือมันจะกระจายน้ำหนักมากสุดจะอยู่โซนนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะกระจายน้ำหนักน้อยมาเรื่อยๆน้อยมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่
เอ้าทำไมใส่แบบรัวๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับใส่แบบรัวๆเลยครับ
โอ้โหยังไงครับ
อ่ะสัน
มาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอาร์มครับเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจครับว่าเท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยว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 โอ้
ไปครับไปครับไปเรื่อยๆครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ โอ้โหรัวๆแล้วครับท่านผู้ชมโอ้รัวๆแล้วครับ โอ้โห
โอ้ โอเค ไปครับเดี๋ยว
โอเคนี่ปลอดภัยไหมครับ
เรามาดูกันเลยครับว่าโครงเล็กเท่านี้มันจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหเราต้องดูยังไงคันนี้น้ำหนักดูยังไง
อ่านับน้ำหนักไปเรื่อยๆครับเอาเอาเลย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 
เดี๋ยวนะ โอ้นี่คือร่องรอยของ พิบัติใช่ไหม
ใช่ครับจุดวิบัติเนี่ยครับมันวิบัติช่วงประมาณอ่ากลางอ่าช่วงข้างๆกลาง
เอาวิบัติวิบัติ
support ตัวนี้ถ้าอ่ามองได้ว่าถือว่าเป็นโครงสร้างที่สมดุลและมาตรฐานตามที่ อ่าที่ทำมาครับประมาณนี้
อืม นะเรามาดูกันน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ โอเคครับผม
มีสองร้อย สองร้อยห้าสิบขึ้นไหมนะครับ เท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบครับผม
สองร้อยเจ็ดสิบ โปรมือโอ้โห
ครับ
ถือว่า
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ของเราทายไว้ใครทายไว้สองร้อยหกสิบขึ้น
ครับ
โอ
มีผมกับน้องครับ
้เยี่ยมเลยนะครับ เป็นยังไง นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นของ
ครับผม
ของการเรียนวิศวโยธานะ
ครับ
ครับยังหลักสูตรของเรายังมีอีก หลากหลายที่
ใช่ครับอีกมากมายครับ
อัดแน่นใน ในการเรียน
ครับการน้องๆคนไหนนะครับสนใจนะครับน้องๆคนไหนที่จบม หก นะครับสนใจอยากเข้าภาควิชาโยธาวิศวกรรมม.อุบลของเรานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับผมมาเรียนรู้ด้วยกันครับว่าในสายงานวิศวกรรมโยธาของเราเนี่ยเป็นยังไงน่าทึ่งขนาดไหนสนุกครับผม
อ่าก็จะมาเจอกับพี่ๆนะครับอ่ารุ่นพี่ของเรา
ครับ ครับ น่ารักครับอยู่เป็นครอบครัวครับโยธาครับ
ครอบครัวโยธานะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับน้องอาร์มขอบคุณครับอ่า
ครับขอบคุณมากๆครับผมครับสวัสดีครับ
นี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศนะครับของการทดสอบนะครับ ในส่วนของโครงสร้างสะพานไม้ไอศครีมนั่นเอง นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับที่นี่โมโบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ